ไปกันที่ข่าวต่างประเทศกันนะครับ ว่ากันว่าจีนพอได้ยินข่าวโรลส์รอยซ์ก็เลยจะทำเครื่องบินใช้เองเลยใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวกับ Rolls Royce ค่ะอันนี้เป็นแผนของเขามาอยู่แล้วพัฒนากันมาตั้งนานหลายปีนะคะ
อ๋อไม่เกี่ยวกันนะ
ล่าสุดตอนนี้ก็เตรียมที่จะผลิตเครื่องบินขนาดใหญ่ใช้เองแล้วนะคะ ไม่ต้องไปง้อ แอร์บัส ไม่ต้องไปง้อ โบอิง ของต่างประเทศกันแล้วค่ะ นี่เปิดเผยจากทางหนังสือพิมพ์ People Daily ของจีนค่ะ บอกว่าเครื่องบินลำตัวแคบรุ่น ซี เก้าหนึ่งเก้า จะเริ่มต้นใช้งานจริงช่วง หก เดือนแรกของปีนี้แล้วนะคะ ซึ่งจะผลิตโดยบริษัท Commercial Aircraft Corp of China หรือว่า COMAC และแผนการนี้ค่ะ วางแผนกันมานาน แปด ปี ตั้งใจที่จะลดการพึ่งพาบริษัทผลิตเครื่องบินของยุโรป อย่าง แอร์บัส ของฝรั่งเศส และก็ โบอิง ของสหรัฐ และก็จะมาเป็นคู่แข่งโดยตรงเลยค่ะ แย่งส่วนแบ่งทางการตลาดของทั้งสองบริษัทเลยค่ะ
อืม
ค่ะ แต่คือดูจากลำเครื่องแล้วขนาดใหญ่คุณผู้ชม เพราะว่าจะบรรจุผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่นั่งนะคะ แล้วจีนเขาก็ตั้งเป้าใหญ่ด้วยนะว่าจะไปแย่งชิง Market Share จาก โบอิง เจ็ดสามเจ็ด แล้วก็ แอร์บัส เอ สามสองศูนย์ นะคะ บอกว่าตอนนี้มีใบสั่งซื้อเข้ามาแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลำ จากลูกค้า ยี่สิบสาม ราย นี่แค่เปิด
ค่ะ
เยอะเลยกันนะ
ตัวเท่านั้นลูกค้าก็เยอะขนาดนี้แล้วนะ
ครับ
เออ
ก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับ เป็นเป็นผมยังไม่แน่ใจว่าจะใช้หรือเปล่านะ
ค่ะ ก็ดูว่าจะรุ่งเหมือนกับ แอร์บัส เหมือนกับ
เขาทดสอบ
เออ
โบอิง เขาไหมค่ะ
นะเขาทดสอบมาแล้ว
ครับก็ขอให้ได้มาตรฐานตามที่ทางการบินสากลกำหนดละกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ